อุ้ยไดโนเสาร์
โอ้โหตรงนี้คนเยอะซะด้วย ตามมาครับ
เดี๋ยวนะ
พี่ชายเห็นตรงนี้ไหมรูปตัว F อ่ะ กดเดินเข้าไปแล้วกด E
อี
มันจะมีมือถือให้ซื้อ ใช่ไหมวะ
โอ้ 3,000 <coughs> วอสื่อสารหรือเปล่าหรือมือถือครับ
อันนี้มันวอลแป๊บนึงเด้อ
อันนี้วอ ใช่ไหมมันเขียนว่าวอครับ
เอ๊ะหรือว่ามือถือมันมีให้เหรอครับพี่ชายกด F1 ดิ
แป๊บนึงนะ
ขึ้นไหม
F1 เหรอ
ใช่ครับ มันมีให้อยู่แล้ว
อ๋อ โอ้จับเลยใช้ไม่เป็นด้วยดิ
เดี๋ยวผมบอกตั้งค่าให้ใช้เมาส์แทนอะพี่ชายกด F1 ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนลูกศรเลื่อนลูกศรอ่ะ
ฮะ เลื่อนยังไงอะ
เลื่อนลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาครับให้มันไปตรงฟันเฟืองที่มันเป็นรูป setting
เดี๋ยวนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ไม่เห็นเลื่อนไปเลย อุ้ยโทษโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มัน
มันยังใช้เมาส์ไม่ได้ครับกด F1 แล้วก็ใช้ลูกศรนะครับ
F F1 แล้วลูกศรเหรอ ลูกศรอยู่ตรงไหนอะฮะ
ลูกศร ขึ้นลงซ้ายขวาครับตรงข้างๆหน้าป่า
ไม่ไม่เห็นอ๋อ
ได้ยังครับ
เจอแล้วเดี๋ยวแป๊บนะ
แล้วพี่ชายก็กดไปตรง setting แล้วมันจะมีคำว่า mouse control อ่ะเลือกไปตรงนั้นนะครับ
Setting
กด enter นะครับแล้วกดตกลง
Mouse Control ให้เลือกว่า Yes เหรอครับ
ครับผมหลังจากนั้นพี่ชายจะใช้เมาส์คลิกได้
อ๋อ ปวดหัวเลยตอนแรก
นี่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ
แล้วเมมเพื่อนยังไง
ใช่ครับวิธีการบันทึกเบอร์ใช่ไหม พี่ชายก็กดมาหน้าหลักของโทรศัพท์อ่ะ กดมายัง
อ่ามาแล้วครับ
แล้วพี่ชายก็ไปตรงคำว่า contact
Contact มันมีนายกมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ครับ
New Contact ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็กด new เห็นไหม
ใส่ว่าอะไรดีครับ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอะครับ
ผมแนะนำว่าใส่ภาษาอังกฤษครับเพราะว่าตอนโทรมามันจะได้เห็นชื่อถ้าใส่ภาษาไทยมันจะเป็นสี่เหลี่ยม
ฟอกกี้ใช่ไหม
ด้านซ้าย นะครับป๊อกกี้
กี้ โอเคฟอกกี้ แล้วเบอร์ครับ
ป๊อก ป๊อกครับผมป๊อก
เอาฟอกเฉยๆใช่ไหมฮะ
ป๊อกครับปอปลาปอปลา
ป๊อก
ครับผม
บ็อกกี้ POC เหรอ
ใช่ครับ POCKY
อ๋อ แล้วเบอร์ครับ
352191ครับ
352191 รีจิต
เดี๋ยวพี่ชายก็โทรมา
คอเหรอ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
นะครับ เวลาเราจะคุยเราก็กด N นะครับคุยเวลาจะวาง
อะอะไรนะ
เวลาเราคุยกันตอนนี้เราก็กด N คุยกันปกติเนี่ยครับนะครับ
N เหรอ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
แล้วก็ ได้ยินครับได้ยิน นี่แล้วก็พี่ชายจะวางสายพี่ชายก็กดF1
F1 อ๋อ
เวลาจะส่งข้อความก็กดไปตรง
ถ่ายรูป
message นะครับ
ส่งข้อความกด message ถ่ายรูป อ้าวแล้วกดถ่ายรูปยังไงครับ
อันนี้มันเป็นกล้องเฉยๆครับถ้าจะถ่ายรูปมันมีแต่ถ่ายลงในทวิตกับถ่ายส่งใน message
อ๋อเหรอแล้วต้องถ่ายยังไงบ้างอะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมบันทึกเบอร์พี่ชายแป๊บ
อ๋อ โอ้ยเสียงดังไปหมดแล้ว อ้าวมันออกจากกล้องไม่ได้นะ
พี่ชายชื่ออะไรนะ
Divaz ครับ ออกจากกล้องไม่ได้
กด F1 ครับผม
<laughs> อ๋อ
แล้วก็กดขึ้นมาใหม่
อ๋อ F1 แล้วก็
นี่พี่ชายไปตรงทวิต
ทวิตเตอร์
เตอร์ พี่ชายก็ไปตรงรูปฟันเฟือง
ฟันเฟือง
มันจะมีคำว่า change username change ไออวตารครับพี่ชายจะ
อ่ะ
ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อตรงนั้นก็จะ กด change อวตารครับแล้วก็ถ่ายรูปหน้าตัวเอง
อ๋อ send username ใช้ ต้องเปลี่ยนไหมทุกคนเขาเปลี่ยนกันไหมฮะ
ที่จริงมันเปลี่ยนไปอะไรก็ได้ครับตรง ใน ทวิตเตอร์เนี่ยเราจะตั้งชื่อกวนตีนหรืออะไรก็ได้ครับตรงเนี้ย
เอาแบบตั้งธรรมดาดีกว่าเนาะ ตั้งเป็นชื่อสั้นๆได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่ะตั้งแล้วแล้วก็ change avatar เหรอ
ใครจะถ่ายรูปก็กดคลิกซ้ายครับ ถ้าคลิกหนึ่งครั้งยังไม่กดก็กดเรื่อยๆครับ
อ๋อ แล้วเราต้องหันก่อนไหม
ก็ได้ครับ พี่
มันถ่ายแล้วมันเป็นข้างหลัง
ชายกดลูกศรขึ้นครับ
อึ๊บลูกศรขึ้น ยังไงลูกศรขึ้น
กดอันนั้นหรือยังอ่ะกดถ่ายรูปตัวเองหรือยัง
อ๋อ ไป แล้วก็กดคลิกเหรอครับ
ครับผม
<laughs> แล้วถ่ายข้างหลังแบบเมื่อกี้ทำยังไง สมมติถ่ายเต็มตัว F1 กด ทวิตเตอร์
ถ้าถ่ายข้างหลังก็กดลูกศรขึ้นอีกครั้งครับผมมันก็จะกลับไปถ่ายเหมือนเดิม
ลูกศรขึ้น
ได้ไหมครับ
เอาเป็นถนน
ถ้าจะเซลฟี่ก็กดลูกศรขึ้นครับผมมันจะมาเนี่ย มีคนร้องเพลงด้วย
ไปเราลองไปฟังกัน ได้ละละ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมสอนพี่ชายใช้โทรศัพท์แป๊บ
ได้แล้วครับ
อันนี้คือถ่ายรูปได้ครับใช่ไหมครับ
ได้ได้ ถ่ายรูปไปแล้วแล้วก็เอาอย่างอื่นต่อได้ไหม
อ่า แล้วก็ เห็นเข้าตรงทวิตเตอร์ต่อครับ
เข้าตรงทวิตเตอร์อืม
พี่ชายเห็นรูปตรง ที่มันเป็นเครื่องบินกระดาษไหม
เครื่องบินก็ได้เห็นครับ
พี่ชายกดเข้าไปเลย
แล้วก็เอารูปใส่เหรอ อุ้ย
โทษครับโทษครับเมื่อกี้มันบั๊กอะไรไม่รู้อะไรสีดำๆขึ้นมาหน้าจอผม
เมื่อเรากด
ขยับขยับมาตัวนี้ครับขยับมาตัวนี้
ไอ้ตรงเหมือน URL รูปแล้วอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย
พี่ชายเดินมาตัวนี้ก่อน
อ๋อต้องออกก่อนใช่ไหม
นะครับ
เดินเดินเดิน
อ่ะพี่ชายกดตรง ทวิตเตอร์มาเหมือนเดิม ทวิตเตอร์เนี่ยเขาเอาไว้ใช้เวลาโพสต์สอบถามหรือ โพสต์คุยกันหรือเอาไว้โพสต์แบบเราจะหาซื้อของก็ได้ครับ
อ๋อ
สังเกตนะครับสังเกตมุมซ้ายบนไหมน่ะนะคือตรงที่ทวิตเตอร์เขาโพสต์
แล้วก็กด อ๋อ
แต่ที่เขาโพสต์กัน เนี่ยถ้าพี่ชายจะถ่ายรูปใช่ไหม สมมติว่าจะถ่ายรูปตรงทวิตเตอร์พี่ชายกดตรงทวิตเตอร์แล้วมันจะมีรูปกล้อง
อ่ะ อ่ะ
ชายก็กดรูปกล้องแล้วมันจะถ่ายรูป คำว่า image URL ก็คือ ถ้าเราต้องเอาลิงก์รูปภาพมาใส่มันถึงจะเอาภาพอื่นมาใส่ได้
แล้วมันไม่เห็นถ่ายรูปเราเลยอะ อ๋อ
กดลูกศรขึ้นหรือยังครับ
กดแล้วอ่ะได้ละ
ก็กดคลิกซ้ายครับผม
คลิกถ่ายแล้วแล้วก็ พิมพ์ข้อความเหรอครับ
ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับถ้าคือจะพิมพ์ก็ได้แต่ถ้าไม่พิมพ์ก็กดส่งไปเลยแล้วเดี๋ยวพี่ชายสังเกตมุมซ้ายบน เห็นไหมมีรูปพี่ชายแล้วเห็นปะ
<laughs> จ้าบอ่ะ <laughs> เท่ดีว่ะทำไมเกมมันล้ำล้ำจัง เหมือน อ๋อแล้วก็กลับได้ แล้ว Yellow Painted คืออะไร
มันก็เอาไว้โพสต์หาของเหมือนกันครับแต่ว่าส่วนใหญ่มัน คนเขาไม่ใช้กัน
อ๋อมันดูลำบากใช่ไหม อ้าวโทรศัพท์ล็อก
กด F1 ใหม่ครับ
มันอ๋ออ๋ออ๋อได้ละ ESC แล้วก็ออกเข้ามาออกแล้วก็เปิดใหม่ แล้วบินนะครับ อ๋อบินก็คือจ่ายบิน
บิลก็คือถ้าสมมติเราเงินไม่พออย่างเงี้ยแล้วแบบหมอมาชุบเราแล้วเขายัดบิลไว้อะมันก็จะเป็นบิลค้างว่าเราค้างบิลอะไรบ้าง ผมแนะนำว่าเราควร
อ๋อ
หาเงินแล้วก็รีบจ่ายบิลไม่อย่างนั้นเราอาจจะโดนแบนได้
รู้เรื่องได้ครับ
แล้วก็ต่อมา
แล้วแบงก์อ่ะ
แบงก์ก็คือธนาคารแล้วครับ
อ๋อ
พี่ชายกดลองกดแบงก์
อ๋ออันเมื่อกี้ เห็นแล้วมีอยู่ 10K
อ่ะพี่ชายตรงเนี้ยเห็นปุ่มบวกไหม มันเอาไว้สำหรับโอนเงิน
อ๋อ
ID ก็คือกระเป๋าเขาเนี่ยพี่ชายลองกดเอ็มมากดได้ไหมครับตอนนี้เด้อ เอามากดมันกดไม่ได้มันต้อง กด ไอ ESC เวลากด ESC
ESC อะครับ
ก็กดปุ่ม delete
Delete ESC และ Delete
เห็น เห็นไม่ ESC ก็คือเราเอาออกมาจากหน้าโทรศัพท์ครับ
อ่าแล้วกด delete ใช่ไหมจะเห็นว่า
อ่า ใช่ครับ
โทรโฟนอะไรเราใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เห็น ID เห็นไหม ID กระเป๋า
ID กระเป๋า
ก็คือ ID ตรงเนี้ยมันใช้สำหรับโอนเงิน
528อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ อ่ะพี่ชายลอง อย่างนี้ ลองกด F1 ลองจะโอนเงินให้ผมโอนมา1 บาทพอครับ
F1 แล้วก็แบงค์
ครับผมแล้วก็กดบวก อ้าวก็ดีใจครับ
เออ
ลงมาแป๊บลงมาแป๊บ
บวก
แล้วก็ใส่414ครับเห็นไหม ID
414ครับ
ครับผมแล้วก็กดโอเคไปต่อไปมันจะใส่ตังค์ ลองโอนมา1 บาทครับ
อ่ะไป100แอ
อันนี้ก็คือผมได้ตังค์อันนี้เดี๋ยวผมจะโอนคืนพี่ชาย พี่ชาย ID อะไร
528
ชัวร์ชัวร์นะไม่ใช่ผิดมาจบเลย
ครับ528ครับ น่าจะใช่ใช่แหละ
อ่าได้เงินอย่าง
<laughs> ไม่ขึ้น
ขึ้นแล้วเนี่ยผมเห็นผมส่งเนี่ย Divaz อาอาปัชเชอร์เอ้ย
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่ากูโอนให้ใครวะน่า
อ่าไม่ขึ้นครับ
พี่ชายกด delete กด ESC ก่อนกด delete
ESC delete
อ่ะตรง ID มันเขียนว่าอะไร
Unique
528
528เอ้ยกูก็โอนถูกแล้วนี่หว่าแป๊บนึงเด้อ
แล้วมันกำลังข้ามเครือข่ายมาหรอ
ไม่ไม่ไม่ มันไม่ได้ใช่นะผมว่า
<laughs> เนี่ยมันไม่ขึ้นครับ จริงนะเนี่ย อ๋อมาแล้ว
ได้ยังครับได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วแสดงว่ามันมานานหรือเปล่า
ไม่ครับเมื่อกี้ผมโอนใหม่สงสัยผมใส่ ID ผิดตังค์ผมก็ไม่ออกไม่ก็